อืม ดูวันนี้มาติดตั้งเรียบร้อย อ่า อันนี้ท่อดับเพลิงใช่ไหม เวลาฉุกเฉิน อืม มาทำฐานรากเรียบร้อยแล้ว อืม เราก็จะมีไอ้ที่ขึ้นท่อดำๆมานะ เนี่ย นู่นทางโน้นอีกนะเนี่ย ตรง ตรงหน้าบ้านเนี่ย หนึ่ง หนึ่งท่อนะ หนึ่ง นะ แล้วก็ อันนี้อีกหนึ่ง เป็นสองจุด บ้านมันอยู่ปากซอยมันก็มีสองอันเนี่ย หนึ่ง นี่อีกจุดหนึ่ง นะ สองฝั่งซ้ายขวา อืม แล้วก็ตรงสามแยกก็จะเป็นนู่น เป็นแยกไง นี่เห็นไหม หน้าบ้านนี่หลายแยกมาก หนึ่งแยก สองแยก สาม ลงมานี่อีกสี่